Morning in สะหวันนะเขตนะครับ ตอนนี้อยู่หน้าโรงแรมนิวแสนสบายโฮเทลนะครับ แล้วก็โรงแรมนี้อยู่ตรงไหน อยู่ตรงข้ามด่านนะครับ ด่านท่าเรือเก่า ฝั่งนู้นก็คือมุกดาหารบ้านเรา เราอยู่กันที่สะหวันนะเขตนะครับ สะหวันนะเขต สะหวันนะเขตถ้าเปรียบเทียบก็เป็นแขวง ก็คือจังหวัด มีเมืองต่างๆ ก็คืออำเภอ ที่นี่เขาเรียกอย่างนี้นะครับ เราอยู่ที่อำเภอไกรสร พรหมวิหาร หนึ่งในอำเภอ เขาเรียกว่าอำเภอหลักของที่นี่นะครับ เป็นชื่อของท่านประธานประเทศ อยู่ข้างๆ กาแฟอเมซอน ตรงนู้นเป็นลานพญานาค ที่นี่เขาใช้รถแบบนี้ครับ ซ้ายมือคือรถสกายแล็บนะครับ เป็นรถสกายแล็บของที่นี่ ก็แล้วแต่เราจะต่อรองนะครับ แต่ถามว่ามีแกร็บไหม เป็นแกร็บสีเขียว น่าจะยี่ห้อแอคชวนมั้งครับ ของจีน ทีนี้จะมารีวิวง่ายๆ ว่า นี่คือลานพญานาคครับ ตรงนู้นคือสะพานมิตรภาพไทยลาว การขี่รถของที่นี่ก็คนละฝั่งกับบ้านเราเนาะ เพราะเขาเป็นแบบฝรั่งเศสนะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้เดินดูก่อน จริงๆ แต่ก่อนข้ามได้สองทาง คือทางเรือกับทางรถ แต่ปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ ทางเรือตั้งแต่โควิดมาเนี่ย นู่นสะพานมิตรภาพ นั่นคือมุกดาหารนะ แค่แม่น้ำโขงกั้นเอง นี่ก็เป็นเมืองสงบๆ เนาะ เนี่ยเห็นไหม คนก็มาออกกำลังกาย ตรงนั้นคือลานพญานาค แต่ที่จะให้ดูรีวิววันนี้คือสั้นๆ ว่า นี่คือตลาดลาวเจริญ เห็นป้ายนี่ไหมครับ ซุ้มขาวๆ ซ้ายมือ พิกัดการเที่ยวจะแบ่งเป็นสองอย่าง คือเที่ยวในเมืองกับเที่ยวนอกเมือง นอกเมืองคือพระธาตุอินฮังเนาะ ข้ามรถจากด่านมาเนี่ย เราไปขึ้นรถที่ บขส. ของมุกดาหาร หรือมาจอดตรงด่านได้เลย ขี่เข้ามาปุ๊บมองซ้ายมือ มันมีบังคับเลี้ยวอยู่แล้ว เป็นที่จอดรถ 1 คืน 250 บาทนะครับ แต่ถ้าไปกลับวันหนึ่งก็ได้ เพราะมันแค่ข้ามด่านมา พอข้ามจากด่านมาปุ๊บ ค่ารถนะ 50 บาท มาซื้อได้ทุกวัน มีรอบละชั่วโมง แต่ช่วงเช้าก่อน 10 โมงอ่ะ 10 โมงครึ่งอาจจะถี่หน่อย จะมี 10 โมงครึ่ง 11 โมงครึ่ง เที่ยงครึ่ง บ่ายโมงครึ่ง ไปจนรอบสุดท้ายประมาณทุ่มหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ รีวิวให้ดู ทีนี้ตรงนี้ก็คือตลาดลาวเจริญเนาะ ในเมืองตั้งที่พิกัดโบสถ์คริสต์เป็นหลัก ใช่ไหมครับ พอไปตั้งที่พิกัดโบสถ์คริสต์เป็นหลัก เที่ยวร้านกาแฟคาเฟ่ส่วนใหญ่จะเป็นที่นี่เนาะ กับสตรีทอาร์ตเนี่ย จะอยู่ซ้ายขวาหน้าเลย แล้วก็ลองพิซซ่าก็อยู่หน้าโบสถ์คริสต์ในซอยขวามือ ถามใครก็ได้ อ่ะ ให้ดู เนี่ยเห็นไหมครับ โบสถ์คริสต์เห็นหรือยัง นู่นไกลๆ นี่ก็บะหมี่แป๊ะโย นี่ก็ลาวเจริญ ซ้ายขวาเป็นร้านคาเฟ่หมด อันนี้รีวิวให้คร่าวๆ นะครับ ตอนนี้ผมจะเรียกรถจากโรงแรมให้เขาเรียกให้ก็ได้นะครับ เป็นรถเหมาก็ได้ ผมคนละ 300 เนาะ มาสองคนอย่างเงี้ยก็ไป 300 จากนี่ไปพระธาตุอินฮังประมาณ 15 กิโลนะไปกลับแล้วเขาก็มาส่งที่ขนส่ง อ่ะเราวางแผนนี้ก็ได้ 2 วัน 1 คืนนะครับ ที่เที่ยวต่างๆนี่ฮะ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูแผนที่ตรงนี้ อ่ะ แผนที่ตรงนี้คือเราจะเที่ยวเลียบริมโขงนะครับ เนี่ยคือโรงแรมที่เราอยู่ ใช่ไหมฮะนี่คือโบสถ์คริสต์เนี่ยซ้ายขวาตรงเนี้ย คือ area เราเดินได้เลย ไม่ต้องไปเช่าอะไรมาก นี่คือขนส่งจากขนส่งมานี่ 50 บาท เรียกสกายแล็บมาก็ได้ฮะ รถออกตลอดก็ถามว่าเที่ยวโอเคไหมโอเค วันนี้มาแบบรีวิวให้ฟังอีกอย่างหนึ่งคือตรงด่านน่ะพอเรานั่งรถข้ามมาเนาะ เขาก็จะจอดให้เราสแตมป์ตรงด่านก่อนเหมือนอันนี้เป็นด่าน พอเราสแตมป์ก็เดินข้ามไปฝั่งนู้นเหมือนตรงรถมอเตอร์ไซค์วิ่งมาน่ะพอเราเดินข้ามไปปุ๊บเราก็ มายืนรอรถคันเดิมที่เขาจะวิ่งโค้งออกมา ก็รอแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งไป เชื่อคนอะไรนะครับ พอแบบเอ้ยเดี๋ยวเอาเข้าเมืองอะไรไม่ต้องนะยืนรอแป๊บหนึ่งเขาก็จะวนมารับ พอมารับเราก็เขาก็จะต่อจากด่าน เข้ามาที่ขนส่งของลาวเนาะ โอเคครับ อันนี้มารีวิวให้ดูคร่าวๆ ที่เที่ยว โอเค นะครับเนี่ยเราก็มาเดินริมโขงได้ตอนเย็นตรงนี้ก็จะมีของเนี่ยลานขายของเต็มเลย เนี่ยขายของเต็มเลย นี่เดินเข้าไปตรงนี้ก็บทคิด โอเคครับ บ๊ายบาย